สวัสดีค่ะ วันนี้น้องชุลลี่กลับมาอีกแล้วนะคะ น้องชุลลี่จะมาทำเล็บนะคะ กับพี่คิมมี่นะคะ ช่างทำเล็บมือหนึ่งในดูไบเลยนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องชุลลี่ก็มาทำสวยนะคะ มาทำเล็บนะคะ มาทำเล็บกับพี่คิมมี่นะคะ Lucky Girl ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะมาพูดคุยกับพี่คิมมี่นิดนึงนะคะว่า จับพลัดจับถูยังไงได้มาทำเล็บที่ดูไบนะคะ
<laughs> พูดแล้วก็ขำ
ยังไงแม่
อ๋อช่างจะมาหาแฟนค่ะ <laughs> แล้วพอดีช่างมาแล้วพอดีช่างก็เอา product มาด้วย
อืมก็เลย
ช่างก็เลยได้มาทำเนี่ยแหละค่ะก็ทำเล่นๆหัวหัวรอแฟนอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็เลยมีลูกค้าประจำค่ะทุกวันนี้มาไม่นานค่ะ
สำหรับตัวน้องชุลลี่ก็มาทำรอบที่สามแล้วนะคะ ต้องขอบอกเลยว่า งานเนี้ยบงานละเอียดนะคะ ทั้งตัดเล็บตะไบเล็บทำได้ดีมากค่ะ แล้วก็
ตัดหนังด้วย
ตัดหนังด้วยทำสีสวยทำละเอียดทำเนี้ยบนะคะ มีลูกค้าประจำเยอะไหมคะพี่คิม
ทุกวันค่ะมีทุกวัน
นี่ อุปกรณ์ครบนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าอบค่ะ
โอ้ค่ะ ไม่ได้ทำเล็บอย่างเดียวด้วยนะคะ
มีสักคิ้วค่ะต่อขนตาค่ะสักปากค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็มาทำมาทำเล็บที่ดูไบนี้ต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนอะไรเยอะไหมคะ
ตอนแรกคิมก็มาแบบนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วคิมก็เอาของเข้ามาในแบบโหลดของมาหมดเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วคิมก็มาทำวีซ่าทำงานอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีวีซ่าทำงานอย่างถูกต้องนะคะ
นั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็รับทำเล็บนะคะ
ใช่ค่ะทำฟรีแลนซ์ค่ะ
เป็นฟรีแลนซ์รับทำถึงที่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ก็มี
สามารถเอ่อ
มีค่าบริการตามจริงนะคะค่าแท็กซี่ด้วยจ้ะ
ค่ะ จับจองกันมาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอย่างสักคิ้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นคิ้วสีฝุ่นคิ้วสไลด์นะคะสำหรับสาวๆที่วาดคิ้วไม่เป็นหรือไม่มีโครงคิ้วนะคะก็อยากจะมีโครงคิ้วสวยๆตื่นมาแล้วสวยสีเข้มสีอ่อนได้หมดค่ะช่างทำได้อ่าฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ห้าร้อยค่ะไม่ว่าจะแก้หรือคิ้วใหม่ได้หมดนะจ๊ะสักปากก็เหมือนกันค่ะเขาเรียกว่าฝังสีปากนะคะก็เพื่อลบความดำของปากอะค่ะแต่ก็ ผลของมันก็คือถ้าเกิดเราสักไปแล้วมันจะงดใช้งานเจ็ดวันนะคะ
ค่ะ
จ้าส่วนเล็บทาสีเล็บก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะคะทาสีอย่างเดียวหนึ่งร้อยนะคะไม่รวมลายนะคะมีต่อเล็บเจลต่ออะคริลิกด้วยค่ะแล้วออกแบบลายเล็บทำลายได้นะจ๊ะ
แล้วก็มีต่อขนตาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่อขนตาสองร้อยนะคะ
ช่างคนเดียวทำหลายอย่างมาก
ช่างขี้งกค่ะ
ค่ะ
<laughs> ช่างขี้งกค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของช่างได้เลยนะคะ พี่คิม
ค่ะ
มาทำเล็บที่ดูไบอะค่ะ ทำนานหรือยังคะ
พี่คิมเพิ่งมาเมื่อตอนมกราค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลับบ้านไปสองเดือนค่ะพฤษภามิถุนาแล้วก็กลับมาอีกทีคือกรกฎาค่ะ
อืม ลูกค้าเยอะไหมพี่
มีทุกวันค่ะ
มีลูกค้าทุกวันด้วยนะ
ใช่มีลูกค้าคิ้วลูกค้าขนตาลูกค้าเล็บค่ะที่เป็นลูกค้าเราแล้วเขาเขาทำกับเราแล้วเขาโอเคเคมีตรงกันใช่
อืม พี่คิมทำเป็นหมดทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งทำเล็บทำขนตาแล้วก็สักคิ้วนะคะ
ใช่ค่ะทำได้
แล้วก็มีลูกค้าประจำที่มีลูกค้าประจำเพราะว่าทำดีนะคะ
ก็ก็
ทำดีเป็นกันเองแม่ช่างน่ารักด้วยช่างใจดีนะคะ
ช่างใจดี <laughs> ใช่ค่ะใช่
มาตอนเดือนมกรานะคะ มาเริ่มทำเล็บ่ทำอย่างเงี้ย
ใช
ถ้ามีคนสนใจอยากมาทำเล็บทำ
ติดต่อพี่ได้ที่ Lucky Kim Nail เลยค่ะที่ Facebook นะคะแล้วพี่ก็จะโพสต์ในเพจตลาดนัดด้วยคนไทยใน
ค่ะ Facebook นะคะ
ยู เอ อีด้วยค่ะก็จะโพสต์รูปเล็บของที่คิมโพสต์นะคะก็คือจะเป็นของคิมทั้งหมดเลยนะคะฝากผลงานช่างด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปคิ้วรูปขนตารูปเล็บหรือรูปปากคิมทำด้วยใจรักนะคะแล้วก็ใส่ใจทุกงานนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ฝากผลงานด้วยค่ะ
ค่ะ พี่คิมขอสอบถามอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วถ้ามีมีช่างอยากมาทำทำเหมือนพี่คิมบ้างเงี้ยค่ะ
จ้า
อยากมาทำอาชีพตรงนี้ มีแนะนำยังไงบ้างคะหรือว่า
ก็ คิมก็อยากจะบอกว่าให้เอาของมาเลย ถ้าเรามีความสามารถเราไม่ต้องกลัวค่ะเพราะผู้หญิงที่นี่เยอะมาก
อืม อืม
ลูกค้าที่นี่เยอะมาก ซึ่งคิมทำคนเดียวมันไม่ไหวแน่นอน
ค่ะ
ใช่ค่ะ มันล้น ลูกค้ามันล้นค่ะ มาทำได้เลยค่ะ ที่นี่โอเค
ถ้าเรามั่นใจเนาะถ้าเรามั่นใจว่าเราฝีมือด
ใช่ค่ะ
ี เอาลูกค้าอยู่นะคะ ยังไงลูกค้าก็กลับมาอยู่แล้วเพราะเย็บเล็บอะมันมันยาวเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แล้ว
ขนตาอย่างเงี้ยก็ต่อได้เรื่อยๆนะคะ
สองอาทิตย์เขาก็เปลี่ยนทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผู้และอีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักคิมยังมีอีกเยอะค่ะอืม
ค่ะ
ใช่
ยังไงขอบคุณพี่คิมมากเลยนะคะ วันนี้เล็บสวยถูกใจมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ